มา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 พี่น้องเก็บเห็ดซอยยายกิน เก็บเห็ดซอยยายกินเด้อบาดนี้เด้อ พ่อเห็ดปวกจิกมาหาหน่อไม้พ่อเห็ดปวกจิก บ่ทันได้เฒ่าเด้อพอดีกินเด้อพอดีกินพี่น้อง นั่นน่ะ ดอกจุ่มๆนี่ก็มีนี่นี่นี่ มันเตียวออก เว้ยสองดอก สองดอกพี่น้องสองดอก ดอกงามอยู่ มามาเก็บเห็ดซอยยายกินจ้า ดีใจว่าสิฟ้อนอ้อมวะ โอ้บ่ได้ฟ้อนอ้อมให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อืม มามาพี่น้องมาเก็บเห็ด เก็บเห็ดปวกมื้อนี้มาหาหน่อไม้เจอเห็ดปวก มาหาเห็ดปวกนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ดอกสวยๆงามๆเด้อ อืม โอ้ย ห้อยกะอันแมงไม้กะกิน เพิ่นก็มีเจ้าของเพิ่น พุ่นน่ะพี่น้อง ย้ายกล้องก่อนพี่น้องเอ้ย ย้ายกล้องก่อนเด้อบ่มีผู้ถ่ายให้ ถ่ายเอาเองนี่แหละนี่แหละดอกเห็ด ดอกเห็ดสวยๆ ตั้งกล้องบ่ได้ ขากล้องก็บ่ได้มานำเนาะบ่ได้คิดว่าสิพ้อเห็ดเนาะ ดอกงามๆหมองนี่ เอ้ย เอ้ยดอกแข็งดีจังเลย เอ้ย ขายาวๆดอกเล็กๆ ย้ายหมองอีกก่อนพี่น้องคะ สิได้แกงอยู่เด้อ สิได้แกงอยู่เด้อสิได้แกงอยู่เด้อ ตั้งกล้องอีกก่อน อืมน้ำกะเกาะ น้ำกะเกาะยายกิน มาเก็บเห็ดนำยายกินเด้อค่ะเด้อ ถึงเหยียบ สวยอยู่จ้าสวยอยู่มามามาเก็บนำกันจ้า เก็บนำกัน